นี่แหละเป็นเหตุผลที่ฉันต้องการความช่วยเหลือจากนาย เริ่มเข้าเรื่องตอนนี้ได้เลย นายแน่ใจเหรอว่าแผนนี้มันจะได้ผลน่ะ
เฮ้ยแผนการของฉันผิดพลาดบ้างไหมล่ะ
บอกตามตรงหลายครั้งเลยล่ะ ใจเย็นใจเย็นเจ้าปลาหมึก ฉันแค่หยอกนายเล่นแค่นั้นแหละ
ระวังคำพูดของนายด้วยล่ะ
เข้าใจแล้ว
ฉันเพิ่งจำได้ว่านายมันน่ารำคาญแค่ไหน
ฉันตามเฮอร์เรอร์มาแล้วตามคำสั่งของคุณ
ดีมาก ดัต
ลูกน้องของคนอื่นๆเหรอ
บิวฉันคิดว่าตอนนี้เราพร้อมแล้วล่ะ มันถึงเวลาสำหรับการร่วมมือ เราพร้อมที่รับคำสั่งของนายแล้ว น้องชาย
มาเริ่มกันเลย เราจะ